สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับสุดยอดความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของโลกแห่งหนึ่งกันนะครับ ก็คือน้ำตกอีกวาซูครับ เรามีข้อมูลจากวิดีโอ2แหล่ง เดี๋ยวจะมากลั่นเอาประเด็นสำคัญๆและก็เรื่องน่าทึ่งมาเล่าสู่กันฟังครับ
ค่ะ น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ
เริ่มกันที่ความยิ่งใหญ่ก่อนเลยนะครับ อิกวาซูเนี่ยได้รับการยกย่องเป็น1ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของโลกยุคใหม่ ตอนปี 2011
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นมรดกโลกมาตั้งแต่ปี 1984 ด้วยนะคะ นานมากแล้ว
ครับ จุดเด่นมากๆอย่างหนึ่งก็คือตำแหน่งที่ตั้งเลยครับ อยู่ตรงพรมแดน 3 ประเทศพอดีเป๊ะ
บราซิล อาร์เจนตินา แล้วก็ปารากวัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำให้เวลาไปเที่ยวเนี่ยแต่ละฝั่งก็ได้มุมมองไม่เหมือนกันเลย
อืม อืเป็นยังไงคะ
อย่างฝั่งบราซิลเขาว่าจะเห็นภาพรวมแบบพาโนรามาเต็มตาเลยครับ
อ๋อ เห็นความอลังการทั้งหมด
ใช่ครับ แต่ถ้าอยากแบบใกล้ๆเลยสัมผัสละอองน้ำอันนี้ต้องข้ามไปฝั่งอาร์เจนตินา
น่าสนใจค่ะ เรื่องมุมมองที่ต่างกัน แล้วชื่ออีกัวซูล่ะคะ มีความหมายพิเศษไหม ชื่อนี้ก็บอกถึงความยิ่งใหญ่ในตัวเองนะคะ มาจากภาษาของชาวกวารานี ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิม
ครับ แปลว่าอะไรล่ะครับ
แปลตรงตัวเลยค่ะว่าสายน้ำอันยิ่งใหญ่
โห ตรงมากเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมีตำนานพื้นเมืองด้วยนะคะ ที่เล่าถึงพลังของธรรมชาติ
ตำนานเหรอครับ เล่าว่ายังไงครับ
เขาว่ากันว่าเทพเจ้าแอ่งป่าเป็นผู้สร้างน้ำตกนี้ขึ้นมาค่ะด้วยความโกรธเพื่อจะขวางทางคู่รักคู่หนึ่งที่หนีตามกันไปในแม่น้ำ
อ๋อ เป็นการอธิบายความยิ่งใหญ่ ความน่าเกรงขามของน้ำตกผ่านตำนานสินะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ สะท้อนความเชื่อเรื่องพลังอำนาจของธรรมชาติ
ครับผม ตำนานก็ฟังดูส่งพลังแล้ว ของจริงนี่ยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ น้ำตกเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย รวมๆกันแล้วประมาณ 275 สายเลยนะครับ
โอ้โห เยอะมาก
ครับ ทิ้งตัวลงมาจากที่ราบสูงพารานา แล้วแนวน้ำตกนี้กว้างมาก เกือบ4 กิโลเมตร
4 กิโลเมตร สุดลูกหูลูกตาเลยสิคะนั่น
น่าจะประมาณนั้นเลยครับ แล้วเสียงนี่ดังกระหึ่มไปไกล ได้ยินว่าถึง 24 กิโลเมตร
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
จุดที่แบบไฮไลท์ที่สุด ดังที่สุด สูงที่สุดก็คือลำคอปีศาจหรือลาการากานตาเดลดิอาโบล
ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะคะ
ครับ สูงกว่า 80 เมตรเลยทีเดียว มีคำพูดดังๆของเอลีนอร์ รูสเวลต์ด้วยนะครับ ตอนที่ท่านมาเห็น
ท่านว่ายังไงคะ
ท่านบอกว่าพอเห็นอีกวาซูแล้วเนี่ย น้ำตกไนอาการาของเราดูเหมือนก๊อกน้ำในครัวไปเลย
โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ แสดงว่ามันคงยิ่งใหญ่ต่างกันจริง
ใช่ครับ เทียบกันยากจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องปริมาณน้ำ
ๆ ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก ปริมาณน้ำเป็นยังไงบ้างคะ โดยเฉลี่ยนะคะ มีน้ำไหลผ่านประมาณ 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แค่ค่าเฉลี่ยก็เยอะมากแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เยอะมากๆ แต่ว่าในช่วงฤดูฝน คือประมาณพฤศจิกายนถึงมีนาคม ปริมาณน้ำอาจจะพุ่งไปถึง 13,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเลยนะคะ
ฮะ 13 เท่า เกือบ 10 เท่าเลยนะครับ จากค่าเฉลี่ย
ใช่ค่ะ เกือบ 10 เท่า มันคงจะดูน่ากลัวแล้วก็ทรงพลังมากๆเลยช่วงนั้น
ครับ แต่มีอีกปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งกว่านั้นอีกนะครับ
ค่ะ อะไรเหรอคะ
คือทุกๆประมาณ 40 ปี อาจจะเกิดภัยแล้งที่รุนแรงมากๆค่ะ จนทำให้น้ำตกทั้งสายเนี่ยแห้งเหือดไปเลยชั่วคราว
จริงเหรอคะ น้ำตกใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะ แห้งได้
ใช่ครับ เหลือแต่โขดหินเลย เป็นภาพที่หาดูยากมากๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
โห เป็นแง่มุมที่ไม่เคยนึกถึงเลยนะคะว่าสิ่งที่ดูยิ่งใหญ่ถาวรแบบนี้ ก็มีช่วงที่หายไปได้เหมือนกัน
ค่ะ มันก็สะท้อนความจริงอย่างหนึ่งนะครับว่า ธรรมชาติยิ่งใหญ่ก็จริง แต่ก็มีความเปราะบางซ่อนอยู่
ค่ะ
ชวนคิดมากเลยครับ ทีนี้ย้อนไปดูประวัติศาสตร์นิดนึง การค้นพบโดยชาวยุโรปล่ะครับ มีบันทึกไว้นะครับว่า นักสำรวจชาวยุโรปคนแรกที่ไปถึง คืออาวานูเยส กาเบซาเดบากา เป็นชาวสเปน ไปเจอในปี 1541
อ๋อ นานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 16
ใช่ครับ ตอนนั้นเขาตั้งชื่อใหม่ด้วยนะครับว่า Saltos de Santa Maria
แล้วทำไมถึงกลับมาเป็นชื่ออิกวาซูล่ะคะ
อันนี้ไม่แน่ใจรายละเอียดครับ แต่สุดท้ายชื่อดั้งเดิม อิกวาซู ที่มาจากภาษาท้องถิ่น ก็เป็นชื่อที่คนจดจำแล้วก็ใช้กันมาถึงทุกวันนี้
ค่ะ ก็เป็นชื่อที่สื่อความหมายได้ดีที่สุดจริง ๆ นะคะ สายน้ำอันยิ่งใหญ่
ครับ นอกจากตัวน้ำตกเองแล้ว พื้นที่รอบๆล่ะครับ มีความสำคัญยังไงบ้าง
อ๋อ สำคัญมากเลยค่ะ พื้นที่รอบๆทั้งฝั่งบราซิล แล้วก็ฝั่งอาร์เจนตินาเนี่ยเขาประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติเลยนะคะ
เพื่ออะไรเหรอครับ
ก็เพื่อปกป้องผืนป่าแอตแลนติกที่อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ ซึ่งเป็นบ้านของสัตว์ป่าหายาก สัตว์ป่าเขตร้อนกึ่งเขตร้อนเยอะแยะไปหมดเลย
อย่างเช่นตัวอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็มีพวกนกทูแคนปากใหญ่ ๆ สีสวยๆ ลิงหลายพันเลยค่ะ นกแก้วสีสดใส หรือแม้แต่ผีเสื้อนี่บางทีตัวใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะคะ
โห ระบบนิเวศสมบูรณ์มากจริง
ใช่ค่ะ การอนุรักษ์เลยสำคัญมาก แล้วก็น่าชื่นชมที่ฝั่งอาร์เจนตินาเขาพยายามลดผลกระทบนะคะ มีการใช้รถไฟขบวนเล็ก ๆ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พานักท่องเที่ยวเข้าไปชม
นี่มันหลายมิติมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารอย่างเดียว
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ ลองสรุปอีกที
ก็มีทั้งตำแหน่งที่ตั้งที่เป็นเอกลักษณ์ตรงพรมแดน 3 ประเทศ ความสวยงามตามธรรมชาติที่แบบหาที่เปรียบยากจริง
อืม
ๆ แล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพที่น่าทึ่งอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ บวกกับประวัติศาสตร์อันยาวนาน
ค่ะ
ทั้งหมดนี้รวมกันก็ทำให้สมศักดิ์ศรีกับการเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของโลกจริง ๆ ครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วก็ประเด็นเรื่องที่น้ำตกเคยแห้งเหือดไป ทุกๆ ประมาณ 40 ปีนั้นนะคะ
ครับ
มันก็นำมาสู่คำถามปิดท้ายที่น่าสนใจนะคะว่า วัฏจักรแบบนี้ การมีอยู่สลับกับการหายไปชั่วคราวของน้ำตกที่ทรงพลังขนาดนี้เนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับความสามารถในการฟื้นตัวหรือ resilience ของธรรมชาติ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็สะท้อนถึงความเปราะบางหรือ fragility ของสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเหมือนกัน
ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่เราจะเจอกันอยู่ทุกวันนี้ด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ก็น่าเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะว่าเราเรียนรู้อะไรจากวัฏจักรของอีกัวซูได้บ้าง